สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันในช่องทางการเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ยังเรียนรู้ ในเรื่องราวเกี่ยวกับโตไปไม่โกง หน่วยการเรียนรู้เรื่อง ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เราก็ไปฟังเพลงสนุกๆ แล้วก็ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปฟังเพลง แล้วก็ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันเลยค่ะ
ผัก โอ้ ผักของโปรด จะผักอะไรก็ขอให้บอกเถอะ พี่หนอนชอบหมดเลย คะน้าแตงกวาผักชี กะหล่ำปลีหัวหอมผักบุ้ง กวางตุ้งตำลึงผักขม ชะอมมะละมะเขือ อุ๊ย วิญญาณนักร้องเข้าสิง <laughs> ก็ผักต่างๆเนี่ยมีวิตามินมากมายทำให้ร่างกายเด็กๆแข็งแรง สายตาดี ผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย แต่ก่อนจะทานผัก สังเกตให้ดี เลือกทานผักปลอดสารพิษหรือยาฆ่าแมลง ดูกันง่ายๆ ถ้าใบไหนมีรอยเจาะเป็นรูๆ นั่นแหละ ฝีมือพี่หนอนเอง พี่หนอนกินได้ เด็กๆก็ต้องกินได้อร่อยด้วย กินผักเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง อ่ะอ่ะอ่ะ เด็กๆคนไหนชอบกินผักโปรดระวัง <laughs> ก็ระวังอย่าเผลอกินพี่หนอนไปด้วยนะสิ
ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อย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 กรอบกรอบ ผักใบเขียวสีสวยสดใส วิตามินมากมายมีอยู่ในผัก ทั้งก้านดอกใบ ประโยชน์มากนัก อยากให้เด็กรักชอบกินผักทุกคน ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อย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 กรอบกรอบ ผักกาดกะลำคะ นะแตงกวาแครอทหอมใหญ่ ผักบุ้งวิตามินมากมายมะเขือเทศลูกใหญ่อร่อยจริงๆ ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อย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 กรอบกร บ อย่าเคียผัก ทิ้งนะจ๊ะ ผักมีประโยชน์รู้ไหม เชิญทานกัน ตามสบาย ผักช่วยให้ร่างกายของเธอแข็งแรง ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อยอร่อย ผักอร่อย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 กรอบกรอบ
เด็กๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเราก็ได้ฟังเพลงแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันไปแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้กันนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เรื่องชนิดของผักกันนะคะเด็กๆว่าผักสวนครัวมีอะไรกันบ้างค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีจ้า เพื่อนๆรู้ไหมจ๊ะว่าผักสวนครัวคืออะไร ระหว่างพืชที่ปลูกไว้ประดับบ้าน หรือพืชที่นำมารับประทานเป็นอาหาร ใช่แล้วจ้า ผักสวนครัวคือพืชที่ปลูกในบริเวณบ้าน เพื่อนำมารับประทานเป็นอาหาร ซึ่งเราสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดๆ หรือจะนำไปปรุงเป็นอาหารก่อนรับประทานก็ได้ เพื่อนๆ ลองเดาดูสิจ๊ะ ผักชนิดไหนที่เรามักจะรับประทานสดบ้าง แตงกวาสามารถรับประทานสดได้ไหมจ๊ะ เก่งมากจ้า แตงกวาสามารถรับประทานสดได้ ถั่วฝักยาวสามารถรับประทานสดได้ไหมจ๊ะ เก่งมากจ้า ถั่วฝักยาวสามารถรับประทานสดได้ นอกจากนี้ผักสวนครัวหลายชนิดยังเป็นพืชสมุนไพรใช้รักษาโรคได้ เพื่อนๆลองทายดูนะจ๊ะ ว่าสรรพคุณเหล่านี้เป็นของผักสวนครัวชนิดใด บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด ขับสารพิษ ป้องกันมะเร็ง ถูกต้อง หัวหอมใหญ่นั่นเอง ช่วยเจริญอาหาร กระตุ้นน้ำย่อย บำรุงร่างกาย รักษาโรคพยาธิในลำไส้ ถูกต้อง พริกนั่นเอง บางคนก็นำผักสวนครัวมาปลูกเป็นรั้วกั้นเขตบ้าน เช่น ต้นกระถิน ชะอม และบางคนก็นำผักต่างๆ มาใส่กระถาง เพื่อตกแต่งแนวรั้วให้สวยงาม จึงมีคำพูดที่ว่า ผักสวนครัวรั้วกินได้ ประเภทของผักสวนครัว เราสามารถแบ่งผักสวนครัวตามลักษณะของส่วนต่างๆที่นำมาประกอบอาหารได้ ห้า ประเภท ได้แก่ หนึ่ง กินหัวหรือราก เช่น แครอท สอง กินดอก เช่น กะหล่ำ สาม กินฝัก เช่น กระเจี๊ยบเขียว สี่ กินผล เช่น มะเขือเทศ ห้า กินใบหรือลำต้น เช่น สะระแหน่ โอ๊ย ผักเหล่านี้น่าจะอยู่ประเภทไหนนะ เพื่อนๆช่วยจัดผักใส่ตะกร้าทีนะจ๊ะ ผักบุ้งกับผักชี อยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องแล้วจ้า มะเขือเทศกับแตงกวา อยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องแล้วจ้า ถั่วฝักยาวกับถั่วลันเตา อยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องแล้วจ้า เพื่อนๆเก่งมากเลยจ้า